สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนติดฟิล์มไฟนะครับของ Click ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับ อันนี้ฟิล์มข้างบนจะเป็นฟิล์มของฟิล์มประหลอดใสนะครับ อันนี้คุณลูกค้าซื้อไปผมจะตัดให้อย่างนี้นะครับ วิธีการติดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ ฟ็อกซี่ครับ บัตร แล้วก็ไดร์เป่าผมครับวิธีการติดนะครับฉีดทำความสะอาดตัวโคมไฟก่อนนะครับ อย่าให้มีฝุ่นนะครับ เสร็จแล้ว ฉีดอ่าพ็อกซี่นะครับต้องผสมสไลด์ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยด ฉีดที่โคมแล้วก็ฉีดที่ตัวฟิล์มด้วยครับ วางฟิล์มให้ ให้ได้มุมนะครับ ก็ใช้บัตรเนี่ยครับที่ไม่ใช้แล้วหรือใช้บัตรประชาชนก็ได้ครับรีด รีดข้างบนก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเป็นยับยับนะครับให้ใช้ไดร์เป่าครับ เวลาไดร์เป่าสังเกตที่ตัวฟิล์มนะครับมันจะ นุ่มลงมันจะทำให้รีดง่ายขึ้น ตรงขอบนี่พยายามยัดเข้าไปข้างใต้นะครับ พอติดข้างบนเสร็จแล้วไม่มีฟองอากาศนะครับก็ให้ไล่ ให้ไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้มันเกินพยายามยัดเข้าไปข้างใต้ของ ตัวเฟรมรถนะครับ ข้างใต้ช่วงโค้งเอาไดร์เป่าก่อนนะครับให้ฟิล์มมันหุบตัวลงมา แล้วก็รีดเลยครับ ยัดเข้าไปข้างใต้เฟรม สังเกตมันจะมีรอยยับอยู่นะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ เอาไดร์เป่าแล้วค่อยรีดนะครับ อย่ารีดเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะยับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เอาไดร์เป่าเก็บขอบอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับผม